3 2 1 และ win เนี่ยเพื่อนๆวันนี้จะมาสอนวิธีการใส่สคริปต์ Thunder ที่มือถือนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปที่ไหนนะครับ ก็สามารถใช้ Thunder ได้ตลอด ก่อนอื่นนะครับ หลังจากเพื่อนๆได้สคริปต์ Thunder จากแอดมินแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆบันทึกสคริปต์ไว้ที่แอปไฟล์นะครับ บันทึกไปยังแอปไฟล์นะผมก็กดบันทึกเลยก็เสร็จสิ้นนะครับ พอบันทึกไว้เสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆเปิด iq option จากเบราว์เซอร์นะครับ เปิดขึ้นมา คราวนี้ให้เรามาที่ตัวชี้วัดข้างล่างจะมีสคริปต์เห็นไหมแล้วเราก็นำเข้าสคริปต์มุมขวาล่างนะครับ เราก็เลือก Thunder นะเพิ่ม ก็เพิ่มมานะครับ ก็จะมีสคริปต์ Thunder ให้เราใช้นะครับ แล้วเราก็แตะที่สคริปต์ Thunder แล้วก็เลือกใช้งานเลยสคริปต์ Thunder ก็จะเป็นลูกศรชี้ลงนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้สคริปต์ไปใช้แบบฟรีๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทรดกันสักไม้นะครับ ตอนนี้มีลูกศรชี้ขึ้นที่แท่งนี้นะครับ ถ้าแท่งปัจจุบันนี่เป็นสีแดง เราจะเข้าไม้นี้ไปที่ 5,000 แล้วกัน รอนะครับ ถ้าจบแท่งนี้เป็นแท่งสีแดงเราจะเข้านะครับ Thunder ชี้ขึ้นนะครับ เราจะเข้าแท่งต่อไปแท่งที่2นะครับ แท่งต่อไปเป็นแท่งที่2แต่เป็นแท่งแรกของเรานะ เราจะมีให้ มีโอกาสให้ถึง3ไม้นะครับ3แท่งนะครับ ถ้าแท่งนี้ไม่ผ่าน เราจะเข้าอีกแท่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน โอเค แท่งนี้ 5,000 นะครับ ไม้นี้ 5,000 เตรียมตัวนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 20 วินาทีนะครับ ขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อย่าให้ป๊าป๊าต้องทบเลยลูก ไปลูกไปไปขึ้นไปขึ้นไป 8 7 6 5 4 3 2 1 เราเข้า ไม้ที่2นะครับ เราทบนะครับ แต่ในระบบจะเป็นไม้ที่3นะครับ ถ้าไม้นี้ผ่านก็จบนะครับ เราก็จะทำกำไรได้เลย ถ้าไม้นี้ไม่ผ่านเราก็จะ stop loss แค่นี้นะครับ แค่3ไม้ขึ้นไปสวยแล้วลูกไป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 นะไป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  ถ้าไม้นี้ชนะนะครับ เราจะได้กำไร 3,500 บาท เพื่อนๆสามารถใช้สคริปต์ไปทุกที่ที่เพื่อนๆไปได้เลยนะครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะ เราก็จะสามารถใช้สคริปต์ทำกำไรได้เลยนะครับ 10 วินาที 7 วินาที 4 3 2 1 และ win เนี่ยเพื่อนๆนะครับ เป็นไงนะครับ นี่คือผลงานของการใช้สคริปต์ Thunder ในการทำกำไรนะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อรับสคริปต์ได้ที่โปรไฟล์นะครับ หรือสามารถพิมพ์คำว่าสนใจไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งช่องทางการรับสคริปต์ไว้ให้นะครับ ฝากติดตามและฝากบันทึกโพสต์นี้ไว้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ